สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บ่าวน้อยทุกคนด้วยครับผม มื้อนี้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะกสิพามาใส่ตุ้มดักปลาไหลเด้อครับพี่น้องครับผม สิลงมื้อนี้ก็สิลงรอบแค่สิบสี่หลังเด้อครับพี่น้องครับผม ไปติดตามรับชมเลยครับพี่น้องครับว่าเฮาได้เหยื่ออิหยังมาใส่มื้อนี้เนาะครับผม ไปเลยครับพี่น้องครับผมมื้อนี้เฮาก็สิลงตุ่มสิบสี่หลังเด้อครับผม อันนี้รอบใหม่เด้อครับพี่น้องครับผมอันนี้เฮ็ด รอบใหม่ครับผม สั่งได้เด้อครับผมสนใจก็สั่งได้ครับผม แต่ว่าอันนี้มันเป็นตะไคร้ ตะไคร้กลมเนาะครับผมพี่น้อง ถ้าผมเฮ็ดขายมันเป็นตะไคร้สี่เหลี่ยมเด้อครับ แล้วตอนนี้เบิดแล้วครับผม ครับสั่งได้ครับผม นี่ห้อยก็จะเป็น ไก่ต้มด้วยครับพี่น้องครับผมกับกะปิด้วยครับผมนี่ครับ กะปิท่าหมกปากรอบด้วยครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ให้เบิ้งจัก เดี๋ยวเอาเงี้ยใส่ให้เบิ้งด้วยครับพี่น้องว่าใส่แบบใดเนาะครับผม ก็ใส่หมกปากแบบนี้ได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับผมใส่ลงไปเลยครับผม แล้วก็กะปิ กะปิเขาก็จะท่าหมกปากด้วยครับพี่น้อง ครับกะปิเขาท่าหมกปากแบบนี้ด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับผม มีวิธีการเฮ็ดอยู่เด้อครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดรอบ อยู่ในช่องของผมมาครับผมมาผมสอนวิธีการเฮ็ดอยู่ครับ ครับใส่แบบนี้เด้อครับนี่ครับ ครับเอา กะปิท่าหมกปากแบบนี้เด้อครับผม แล้วก็เอาไก่ใส่หมองนี้นะครับพี่น้องนี่ครับ ไก่เฮากับไก่ไก่ต้มเนาะครับพี่น้อง นี่ครับผม ใส่ลงไปเลยครับแบบนี้เด้อครับผมนี่ครับ ไปพี่น้องครับผม ผมจะใส่ให้เบิ่งจากหลัง สองหลังเด้อครับ ผมก็เฮ็ดไว้หมองใส่ปลาไหลเด้อครับผม แล้วก็วิธีใส่ก็เอาตัวนี้เข้ามาข้างในแบบนี้เด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับผม ใส่เลยครับ ครับใส่แบบนี้ครับผม นี่ครับว่างแล้วก็ ว่าเราก็แต่งปากให้มันเสมอเด้อครับ นี่ครับ เอาง่ากับมัน ห่วงทางเขาครับเสมอกับพื้นดินเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าปลาไหลมันจะ หาหูเข้าไปกินง่ายนะครับพี่น้องครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับพี่น้องครับ แล้วก็หาปกนะครับผม อำพรางสายตาคุณด้วยครับเดี๋ยวเขา มาขโมยครับพี่น้อง ครับ ครับผม เสร็จแล้วครับพี่น้องครับผม ไปครับอีกหลังหนึ่งนะครับผม ครับเห็นมองไว้เลยครับพี่น้องครับผม ครับรอบห้องกับว่างเลยครับผม เพราะว่าเขาเตรียมดินไว้แล้วนะครับพี่น้อง นะครับแล้วก็ แต่งทางเขาดีๆด้วยครับ นี่ครับ โอ้ยสูงพอครับพี่น้อง ครับ แต่งทางเขาดีๆด้วยครับพี่น้องครับนี่ครับข้างล่างนี่ครับ อย่ายังไปกีดขวางนะครับผม เสร็จแล้วครับพี่น้องครับผมแล้วก็ เอายังปกจักหน่อยนะครับโอ้ยรอบขึ้นลง แล้วยังปกด้วยครับผม นี่ครับ ปกไว้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วครับผม ขออย่าใส่กันด้วยครับคำแล้วครับพี่น้องครับผม พอกันมืออื่นเศร้าด้วยครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี บ่าวน้อยทุกคนด้วยครับผม มื้อนี้บ่าวน้อยพาเรากสิพามายามตุ่มดักปลาไหลที่ใส่ไว้เมื่อวานนี้ด้วยครับพี่น้องครับผม ไปติดตามรับชมด้วยครับพี่น้องครับว่าเฮามื้อนี้เฮาสิหมานคือบ่หมานเนาะครับผม ไปเบิ่งเลยครับผม
ครับมาลุ้นกันหลังแรกนะครับที่ใส่ ให้เบิ่งหมู่บ้านนี้นะครับผมหลังหนึ่งก็จะอยู่หันนะครับผมพี่น้อง หลังหนึ่งก็จะอยู่นั่นนะครับนี่หลังแรกครับผมที่เขาใส่หมู่บ้านนี้ครับอยู่นี่นะครับผม ไปครับผม ลุ้นกันเลยครับ โอ้ได้ตัวครับพี่น้อง เห็นบ่เนาะครับพี่ ได้ตัวหนึ่งแล้วครับผม ครับตัวแรกครับผม หลังแรกกติเลยเด้อครับผม แตกสวดไปเลย ลุ้นพร้อมกันเลยครับ หลังนี้ว่าเขาเด้อครับผม หลังนี้หลังนี้ว่าเขาครับ หลายพี่น้อง บ้านใส่รอบสิบสามหลังได้ครับผม กับหลังหนึ่งเขาก็ใส่อยู่นี่ด้วยครับผม ครับอีกหลังหนึ่ง หลุดเลยครับผม เขาอยู่ครับ เขาอยู่ครับผมลูกครับ หลุดเลยครับผม หลังนี้ว่าเขานะครับผม เพิ่นขายหญ้านะครับผมฉีดยาครับ ครับอีกหลังหนึ่งนะครับผม โอ้ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่ครับผมตัวนึงครับ ไปครับผมสามหลังสุดท้ายนะครับผมที่เราใส่อยู่ ที่นี่หมู่บ้านนี่ครับตอนค่ำครับ ครับเที่ยวนี้นะครับผมสามหลังครับผม เป็นยังไงเนาะครับผมมือนี่ แต่แต่ตัวใหญ่ด้วยครับผม ครับ หลุนได้ครับ โอ้หลังนี้บ่เข้าครับผม หลังนี้บ่เข้าเนาะครับ เบื้องหลังนี้ด้วยครับผมที่ผมเห็น ปลาไหลมาเมื่อคืนนี้ครับไม่รู้ว่าเข้าบ่เข้าเนาะครับ หลังนี้ครับ อืมบ่เข้าเลยครับ ว่าเข้าเลยว่ะ ไปอาลาดเนาะ ครับหลังสุดท้ายเฮาเนาะครับผม หลังสุดท้ายครับ ว่าเข้าครับ สรุปยอดให้เบิ่งนะครับผมใส่ตุ่มสิบสามหลังเลยครับ ได้ปลาไหลใหญ่สามสองตัวนะครับผมแล้วก็ ลูกอีกตัวนึงนะครับผมนี่ครับสิบตัวนี้ก็จะปล่อยนะครับผม บอกครับก็จะปล่อยครับ นี่ครับ ใส่รุ่นใหม่เลยนะครับผมรอบครับ รอบเพิ่งเฮ็ดเสร็จก็เลยมาล่องแล้วครับผมเข่าแล้วครับผม นี่ครับ อันนี้ก็รอบเก่าเขานะครับผมนี่ครับ ปลาไหลครับ รุ่นใหญ่สองตัวเลยครับผม สองตัวโลครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง บ่าวน้อยพาเลาะในเด้อครับผมหากินแบบอีสานบ้านเฮาเนาะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่เด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปดีๆให้แม่พี่น้องได้รับชมครับ ก็ขอบคุณ ทุกท่านทุกคนนะครับผมที่เขามาติดตามรับชมช่องบ่าวน้อยพาเลาะครับ ตอนนี้คนกำลังติดตามผมอยู่ ห้าร้อยเจ็ดคนนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องผมหน่อยเด้อครับผมถึงจะเป็นช่องยังบ่เติบโตปานใดกะ กะฝีมือก็ยังบ่พัฒนากะขอโทษขออภัยหลายๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยเด้อครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ